สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง Napun and Tata
วันนี้ว่าจะมาทำอะไรครับ
เรามาปั้น
เราจะมาทำ clay paint นะคะ ก็คือ
ใช่
paint จาก paint รูปด้วยดินน้ำมัน
ใช่
ใช่ไหม ก็คือเหมือนระบายสี แทนที่จะเอาพวกสีชอล์กสีไม้มาระบายสีในรูป แต่ว่าวันนี้เราจะเอาดินน้ำมันมาระบายสีแทนนะคะ โอเค วันนี้ปันจะวาดรูปอะไร
พูดรูปเลยดิ ปลาฉลามกับดอลลี่
กับดอลลี่เหรอ
อือฮะปลาดอลลี่
มา อ่ะ
ว้าวทำไมสวยจัง
ทำไมสวยจัง อ่ะ ปันใช้อันนี้
อ๋อ อันนั้นจะเป็นแบบสีรุ้งเลย
อืม
ถ้าเราเอียง
เดี๋ยวก่อนอื่นก็คือจะร่างรูปลงบน
อันนี้เพนจริงๆ
ลงบนกระดาษก่อนนะจ๊ะ
ใช่ไหม
อ่ะ เริ่ม
อืมอืม
ปันจะวาดตัวนี้ใช่ไหมปลาฉลาม
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มร่างกันนะจ๊ะ วาดได้ไหมปลาฉลามให้ต้าช่วยไหม เราจะวาด เออ อะไรดีอะ
ดอกไม้ไง
ดอกไม้เหรอ
แล้วตาบอกอะ
ก็ อืม ขอเปลี่ยนถ้าใครที่แบบว่าเริ่มเพิ่งเริ่มวาด หรือว่าเพิ่งเริ่มทำให้เริ่มจากลายง่ายๆ แบบว่าใหญ่ๆก่อน อย่ามีตัวเนี่ยอย่างเงี้ยเล็กคือมันจะไม่ได้ เนี่ยของปันอ่ะปันวาดเล็ก
อะไร
นี่ให้ดู เนี่ยปันวาดเล็กเกินไปแล้วตอนเอาดินมาแปะอะปันต้องวาดเต็มอย่างนี้เลยตัวใหญ่เท่านี้เลยวาดหนึ่งตัวพอ เพราะไม่งั้นนะตอนเอาดินอ่ะมามาเกลี่ยมันจะยาก ปันต้องวาดใหญ่ๆแบบต้าอย่างเงี้ยเออเปลี่ยนหน้าโอ้ยแต่อยากเปลี่ยนใจอะแต่อยากเอาเป็นแบบ
ปกติอะไร
เดี๋ยวขอคิดก่อน
ปกติชอบอะไร เริ่มถ่ายคลิปใหม่แล้ว
อันนี้เป็นรูป
มันนานเกิน
อันนี้เปลี่ยนใจว่าเป็นรูปนี้แทน แล้วก็ อันนี้เป็นของปัน
ปั้นนี่นี้
อืมอืมนี่ของปัน อันนี้ของตาต้า
และนี่ของตาต้า
นี่
ทำไมตา
<laughs>
ตาอันนี้น่ากลัวจังอะ
ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเรา อันนี้เราแค่ร่างเฉยๆ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลง
ก็คืออุปกรณ์
สีอุปกรณ์ต่อไปที่เราต้องมีก็คือแบบดินน้ำมันสีต่างๆนะคะ นี่ ดินน้ำมันสีต่างๆ แบบนี้
ตาต้าเอาหมดเลย
แล้วก็
ทำไมไม่เอาดินน้ำมันกล่อง
โอเค หลังจากที่เราเตรียมดินน้ำมันเราเรียบร้อยนะจ๊ะ เราก็จะมาเกลี่ยดินน้ำมันลงบนช่องที่เราวาดไว้ อ่ะ ห้ามเอาดินน้ำมันปนกันนะ ไม่งั้นมันจะเละเทะ
เหรอ
ปันก็เลือกว่าปันจะระบายสีอะไรลงบนตัวปลาฉลามของปัน อย่างเช่น ถ้าทำให้ดูก่อน เราจะให้หมวกของคนนี้ของต้าสีแดง ต้าก็ทำงี้ ดู หยิบน้ำมัน หยิบน้ำมันนะ แล้วก็แปะลงไปแบบนี้เลย แล้วเราก็เอานิ้วเกลี่ย นี่ เกลี่ยแบบนี้ นี่ แบบนี้ นี่อย่างนี้เนี่ยเกลี่ยไปเรื่อยๆ เกลี่ยให้มันไม่เกินขอบอะ
ทำไมอันนี้มีสีชมพูติด
มา ของปันใช้ตัวนี้ใช่ไหมอ่ะมันก็ทำอย่างนี้
อืม
แล้วพวกขีดขีดแบบเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยมาทำทีหลัง
เหรอ
อืมเนี่ยเอานิ้วเกลี่ย ห้ามเกินขอบ
อ้าว
ไม่เป็นไรได้อะ ไม่ให้เกินเกินขอบนะ ถ้าเนี่ยเนี่ย
นี่เหรอ ทำไมไปอันนั้นอันนี้เหรอ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวทำเล็กๆดิ หยิบเล็กๆเนี่ยเห็นไหมเขาหยิบเล็กๆ นี่
ไม่แต่มันไม่โดนขี้ปัน
ก็เดี๋ยวคีบเรามาทำทีหลัง เรามาแปะเพิ่มทีหลังนะจ๊ะ น้องหนู
แล้วแต่ละ อืมอืม อืมอืม
เกลี่ยแค่พอแบบให้มันไอ้นี่ก็พอ อ่ะ ปันเกลี่ยเอง ถ้าช่องเล็กๆเราปั้นได้เนี่ย ปั้น ปั้นให้มันเป็นแบบเส้นเล็กๆ แล้วเราก็เนี่ยเห็นไหม ทาบลงไป มันก็จะตามเส้นเลย ได้ไหม
มันไม่มี
เราไม่ต้องเกลี่ยให้มันเนียนมากก็ได้ เพราะว่าเราจะได้แบบเป็น texture นิ้วเราอะไรอย่างเงี้ย
เอางั้นที่ตาต้าทำตอนนี้
ประมาณนี้จ้า
โอเค
หรือถ้าใครแบบว่า วาดรูปไปแล้วใช่ไหม แล้วก็ถ่ายรูปแบบไว้ก่อนก็ได้ เพราะว่าเผื่อเราลืมไงว่าแบบรายละเอียดมันเป็นยังไง เพราะว่าแบบเราต้องเราต้องระบายในส่วนที่เป็นพื้นก่อนแล้วเราค่อยแบบ
ฟัน
อย่างอันนี้ใช่ไหม มันก็จะมีแบบ หน้าตาอยู่ในนี้ใช่ไหม มีตา มีจมูก มีแมสใช่ไหมที่เราวาดไว้ แต่ว่าทีเนี้ยเราเราระบายสีหน้าก่อน ถ้าเกิดว่าบางคนจำไม่ได้ว่า เออ เราวาดหน้าตาว่ายังไง เราก็ถ่ายแบบไว้ก่อน แล้วค่อยแบบมาโปะทีหลัง เนี่ยอย่างของปันอย่างเงี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มัน มันมีครีบ มีอะไร มีลายอย่างงี้ใช่ไหม ลายอย่างเงี้ย ลายของปลา แล้วแต่ว่าเราระบายตัวปลาก่อน
อือฮึ
เราก็ถมให้เต็ม แล้วเราค่อยมาใส่ลายทีหลัง ถ้าเกิดเรากลัวจำไม่ได้อะ เราก็ค่อยมา <laughs> เราก็ค่อยมา อะไรของปัน ได้ไหมปัน ให้ได้ช่วยไหม
แป๊บไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับ
งับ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 
อย่าให้เกินนะ
เกินไปแล้วนิดหนึ่ง
ก็เกลี่ยได้ถ้าเกินอ่ะเพราะไม่งั้นมันจะดูไม่รู้เรื่อง
ไม่เป็นไร
คือแบบถ้าเราระบายสีปกติมันก็เกินได้นิดหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นดินน้ำมันปุ๊บเนี่ย เราจะดูไม่รู้เรื่องนะ ถ้ามันแบบ ถ้ามันเกิน อันนี้คืออะไรอ่ะ ไอ้ตุ่มๆนี้คืออะไร
ฟัน
ฟันเหรอ อืม ปัน ปันต้องจำให้ได้นะ ปันถ่ายรูปไว้หรือเปล่า
ไรจำได้แล้ว
โอเค อ่ะ จำได้ก็จำได้จ้ะ นี่ ถ้าอยากให้เรียบก็เนี่ย เกลี่ยๆแบบนี้ นี่ ใช้นิ้วลูดๆนะจ๊ะ สนุกไหม
สนุก แห้งหมดแล้วเนี่ย
อันนี้คือปันอยากได้สีเหลืองอ่อนนะคะ เราสามารถผสมเองได้นะ ถ้าเกิดว่าแบบบางสีเราหาซื้อไม่มี ก็เราก็จะเอาสีขาวมาผสมกับสีเหลืองอ่อนอย่างนี้นี่ แต่อันนี้คือปันทำไว้ สีเหลืองต้องต้องน้อย ต้องน้อยมากๆอ่ะ ปัน
ต้องน้อยอ่ะ
ปันพอแล้ว นี่อย่างนี้ อ่ะ แล้วผสม
สีเหลืองต้องน้อยมากๆทำไมต้องน้อยมากๆอ่ะ
ใช่ แล้วก็ขยำขยำจนแบบเนื้อมันเข้ากันอาจจะใช้เวลาหน่อย
ทำไมต้องน้อยมากๆ
ไม่งั้นมันก็ยังเข้มมาสิ เราค่อยๆเติม ไม่งั้นมันจะเปลือง
แล้วสีส้มอ่ะ
อ่ะ
ไม่ได้ใช้หรอ
แล้วนี่เดี๋ยวให้ปันขยำต่อเอง อ่ะ ปันอ่ะ
จืบ จืบ จืบจืบโอ้ยมือมือไม่ทำแล้ว
ทำดีๆ
อือฮะว้าย
ก็เขาผสมไปแล้วไม่ยอมใช้เนี่ยอยากจะทำอันใหม่
โอ้ขี้เกียจ
นี่ อ่ะ นวดนวด นี่เห็นไหมมันก็จะกลายเป็นสีเหลืองอ่อนแล้วทุกคน
ขนาดมันอะ
อ่า ถึงไหนแล้วอ่ะ
ถึงขั้นตอน
นี่ถึงตัวนี้แล้วใช่ไหม อันนี้เสร็จหรือยัง
ไปฉลามเสร็จแล้ว
นี่หลังจากที่เราทำ พื้นหลังแบบนี้เสร็จแล้วนะ แบบพวกตัวพื้น อึช อันนี้ของปัน อ่ะ ปันโชว์ผลงานหน่อยครับ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องอยู่นี่
โอเค
อันนี้ของปัน
จะไปไกลไหน
เดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำส่วนบน ก็คือพวกหน้าพวกอะไรต่างๆนะ ปั้นก่อนก็ได้ ถ้าเกิดว่า มันเป็นแบบเส้นเล็กๆอะไรเงี้ย ก็ให้ปั้นก่อน อ่ะ ปั้นทำพร้อมกันเร็ว ของปันมีลายของท้อง เอา เอาลายสีอะไร สีฟ้าไหม สีฟ้าสวย
ฟ้า สีฟ้าจริง
เราก็
ใจ
นวดอย่างนี้ อ่ะ ปันมาทำเร็วๆ ปันนวดทำเป็นเส้น เส้นเหมือนเส้นสปาเกตตี้เลย มาเอาเส้นนี้แหละ ท้องลายมันมีตรงไหนมั่ง
ได้
ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เส้นเส้นแบบนี้เหรอ
เส้นเส้น
นี่เหรอ อ่ะเนี่ย ปันก็แปะลงไป ทำปันเนี่ยเอาเส้นอยู่ตรงไหนปันก็แปะ แล้วปันก็เอาเล็บมาจิกอย่างนี้ สีขาวนี่แล้วก็หยิบสีขาวอันเล็กๆมาจุดอ่ะปันตาอยู่ตรงไหนอ่ะปันตาอยู่ตรงไหนปันก็จับแล้วก็บี้ไปอ่ะ
จับปี จับจับปีบีบี
อืม
แล้วข้างในตา
ข้างในตาสีดำเปล่า
สี ตาสีดำ
อ่ะตาสองสอง
รีบ
ตากี่ดวง
สองตา
เอาเอาตาเดียวใช่ไหมอ่ะสีดำทำให้มันเป็นวงกลมสิ
ไม่เดี๋ยวมันจะทำแบบ
อ่ะอ่ะ
ตาเหมือนงูไง
โอ้โหน่ากลัวจังน่ารักอ่ะโอ้ยไม่เอาอ่ะน่ากลัว
น่ารักกระต่าย เห็นปะน่ารัก
แล้วแต่น่ารักน่ารักจ้ะใหญ่จังเลยอ่ะทำไมไม่ทำเล็กๆอ่ะมันก็ดูไม่เป็นเส้นดินั่นเรียกว่าเป็นก้อนนะไม่ใช่เส้น
โอ้ยก็มันทำไม่ได้ โอ้ย
อ่ะเดี๋ยวช่วยอ่ะนี่นี่นี่
แหมปัน
ทำแบบนี้นี่รีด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 
ชื่อปันเป็น P U N
อืมชื่อปันเป็นพีเอ็นต้องทำเส้นเล็กๆนะเหมือนเส้นสปาเกตตี้
ปลัน ปลูด ปันเป็นชื่อปูด
อืมแล้วแต่จ้ะโอเคอันนี้เสร็จแล้วของปันทำแค่นี้เพราะว่ามีความอดทนแค่นี้นะคะน้องตัวนี้
อืม
ไหนว่าเป็นรูปอะไรไหนบอกซิ present หน่อย
อันนี้เป็นปลาฉลามนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นฟองอากาศ
อืม
อันนี้ก็เป็นปลาหมึกหรือว่าเรียกว่าปลาวาฬก็ได้
ปลาหมึกหรือปลาวาฬก็ได้เหรอ
เพราะว่า เพราะว่ามันเหมือนปลาหมึก
ไม่เห็นเหมือนปลาหมึกเลยเหมือนปลาโลมาตัว
ใช่
อ่ะสรุปเป็นไร
ปลาโลมากับปลาหมึก
อ่ะแถไปเรื่อยแล้วเราอ่ะ
นี่อันนี้ก็เป็นบุ๋งบุ๋งบุ๋ง
อ่ะบุ๋ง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 โอเคสนุกไหม
ฮะ
สนุกไหมครับ
นั่นนะคะ
โอเคอ่ะได้ส่วนนี้คือของต้านะคะน่ารักไหมจริงๆอยากทำพื้นหลังอีกแต่ว่าเพื่อความรวดเร็วประมาณนี้ก็ได้เพราะว่าเราใช้กระดาษสีเนาะมันก็เป็นสีอยู่แล้วไม่ต้องทำพื้นหลังก็ได้นี่แค่นี้ก็พอเดี๋ยวจะเซ็นชื่อตรงนี้ก็ได้หรือว่าไม่เซ็นก็ได้เอาไปใส่กรอบก็น่ารักดีนะคะของเราสวยไหมของปันก็น่ารักนี่เห็นไหมมีปลาสีเหลืองสีม่วงนี่ของตาเป็นรูปคนแต่ว่าในคลิปมันมันถ่ายกล้องหน้ามันเลยแบบคำมันสับ สำหรับวันนี้ก็
bye bye จบเพียงเท่านี้นะคะ
ไว้เจอกันใหม่
ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับติดตามได้กับรายการ
กับรายการอ่ะ
napun กับ tata นะคะ บ๊ายบาย
ยี่ของเราสวย ของเราสวยกว่า
ขยะเต็มเลยเนี่ย สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง napun and tata แต่ตอนนี้ตาต้าอยู่ข้างล่างยังไม่มา เดี๋ยวรอคุณตาต้าก่อน